Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ กับดอนเหมือนเดิมนะครับในรายการ T Entertain Hot Star ทุกวันศุกร์แบบนี้นะครับดอนก็จะมาสรุปข่าวฮอต music เพลงฮิตด้วยนะครับประจำสัปดาห์เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของดาราที่คุณชื่นชอบ ดอนพร้อมที่จะเสิร์ฟคุณแบบเดลิเวอรี่ที่คุณอยากรู้ต้องรู้ครับ แน่นอนนะครับเป็นประจำนะทาง T News TV แล้วก็ทางเว็บไซต์ก็สามารถชมกันแบบสดๆกันได้เลยที่ tnews.co.th เช่นเดียวกันนะครับและ SMS ของรายการก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะโหวตเพลงฮิตของคุณได้นะครับที่ 4678999 และตอนนี้ดอนว่าคุณผู้ชมก็คงจะพร้อมแล้วล่ะที่เราจะไปลุ้นกันว่า 10 ข่าวฮอตฮิตนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยไปชมกันเลยครับ
อันดับ 10 มดยันไฮโซพอชแค่เพื่อนย้ำยังโสด มีภาพหลุดกับไฮโซพอชทายาทนักธุรกิจพันล้าน งานนี้นักร้องสาวดูโอมดณปภัสเขารีบออกมาแก้ตัวทันทีเลยค่ะว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นจริงๆ ไม่ได้มีสัมพันธ์มากไปกว่าความเป็นเพื่อน และตอนนี้ก็ขอโสดมุการเรียนแล้วก็งานร้องเพลงดีกว่า เพราะว่าไร้ข่าวเฉามานานเฮียฮอกับคุณแม่สุดที่ love เขาปลื้มอกปลื้มใจค่ะ
โรคหัวใจกำเริบ love ลาลา love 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 ดูสิมันกำเริบ love ลาลา love you เป็นแล้วใจมันอ่อนอ่อนอยากจะอ้อนเธอนะดูช่วยมาดูแลรักษากันหน่อยเถอะ
อันดับ 9 แนนใจอ่อนยอม return น้ำรอบ 2 ในที่สุดก็ยอมใจอ่อนแล้วล่ะจ้าสำหรับคู่รักดัชชี่แนนปิยดาที่ยอมรัก return กับพระเอกตาหวานน้ำระพีพัฒน์งานนี้ถึงไม่ได้ยินจากปากทั้งคู่ว่า return หวานกันเหมือนเก่า แต่ดูได้จากภาพปาปารัสซี่ที่ทั้งคู่ขยันควงกันดูหนังรอบดึกอยู่เป็นประจำ งานนี้ก็คงเป็นคำตอบได้ดีแล้วค่ะว่าคู่นี้จะลงเอยกันยังไง
จะขอใจเธอคืนกลับมา ตราบใดที่ฟ้าไม่มีเมฆบัง จะขอใจเธอคืนกลับรัง ทำได้ทุกอย่างแต่กลับมารักกัน เพราะฉันมีเพียงเธอ
อันดับ 8 ก้อยโหมงานสุดกลางกลองหมูแดง แท็กภรัณยูท้องร่วง หมอเร่งให้น้ำเกลือ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะทำเอาสองคนดังแห่งวงการบันเทิงเขาทรุดนอนโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว โดยคนแรกพระเอกร่าง X แท็กภรัณยูเกิดอาการอาเจียนคลื่นไส้เนื่องมาจากกินข้าวผัดทะเลเข้าไป งานนี้เจ้าตัวขับรถพาตัวเองไปหาหมอที่โรงพยาบาลเปาโล โดยหมอสั่งให้งดงาน1วัน แล้วก็ให้น้ำเกลือเป็นการเร่งด่วน เนื่องจากท้องเสียรุนแรงค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนางเอกหวานใจตูนบอดี้สแลมก้อยรัชวินวงศ์วิริยะนั่นเอง โดยนางเอกสาวเข้าทรุดระหว่างถ่ายละครเรื่องหมูแดงของอาเปียกพิสารค่ะ งานนี้เจ้าตัวถูกหามส่งโรงพยาบาลวิภาวดี นอนพักร่างกายสักหนึ่งคืนก่อนลุยงานต่อ สปิริตดีจริงๆค่ะ
เธอต้องนอนเพราะเราเป็นห่วงเธอ
เธอต้องนอนเพราะเธอเหนื่อยมาทั้งวัน เธอต้องนอนให้ร่างกายได้พักผ่อน ถ้าเธอไม่นอนเดี๋ยวจะเป็นร้อนในปากเธอ
เธอต้องนอนเพราะเราเป็นห่วง
อันดับ 7 ป๋อฟันธง ปีนี้เคลียร์งานแต่งเอ ตั้งเขาจะแต่งงานกับแฟนสาวเอพรทิพย์มาพักใหญ่ๆแล้วสำหรับพระเอกผิวเข้มป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ ล่าสุดเจ้าตัวเขายอมเปิดปากฟันธงด้วยตัวเองเลยค่ะว่า ปีนี้จะเคลียร์งานมาจัดพิธีวิวาหวานกับแฟนสาวเสียที เพราะทั้งเอและผู้ใหญ่ที่บ้านก็รอกันมานาน และประกาศลั่นเลยค่ะว่า แต่งปุ๊บจะเสกป๋อน้อยเข้าท้องเอทันทีแหมทำเป็นพูดว่าน้ำยาดี เดี๋ยวจะรอดูนะจ๊ะ ว่าสมกับคำคุยหรือเปล่า
จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
อันดับ 6 หยาดเลิกเล่นตัวเซ็นวิก3แล้ว 2 ปี ลังเลมานานว่าจะต่อสัญญากับวิก3พระราม 4 หรือจะชิ่งหนีบ้านเกิดไปซบวิกหมอชิดกันแน่ สุดท้ายนางเอกสาวตาคมหยาดทิพย์ราชปานก็ตายรังแอบเซ็นสัญญากับวิก3เงียบๆเป็นเวลา 2 ปี โดยงานนี้เจ้าตัวโต้เรียกร้องความสนใจจากผู้ใหญ่ไม่ได้อัพค่าตัวด้วย ส่วนเรื่องรายละเอียดนั้นขออุบเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว สรุปว่ารักบ้านเกิดว่างั้น
รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย
อันดับ 5 พิงกี้โว2ค่ายยักษ์ทับลงละคร ตอนแรกก็นึกว่าจะถูกขับไล่จากวงการบันเทิงไปซะแล้วสำหรับนางเอกสาลีรีรักพิงกี้สาวิกาชัยเดชแต่ล่าสุดเจ้าตัวเขาคุยโวค่ะว่าตอนนี้มี2ค่ายยักษ์ใหญ่ติดต่อให้กลับมาเล่นละครอีกแล้ว โดยหนึ่งในนั้นได้แก่ค่ายบ้านเก่าอย่างกันตนา อีกค่ายเห็นว่าเป็นทีวีซีนของเจ๊ปิ่น แต่พอมีกระแสข่าวว่าพิงกี้จะกลับมาเล่นละครในประเทศไทยเท่านั้นแหละ ชาวเน็ตก็ตั้งกระทู้แอนตี้กันทันที งานนี้ก็ไม่รู้ว่าผู้จัดจะกล้าจ้างหรือเปล่า เพราะถึงเล่นดีแค่ไหนแต่ถ้าคนดูเขาไม่ดูก็ถือว่าขาดทุนเท่านั้นล่ะค่ะ
จักรจี จักรจี จักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะเจออย่างเงี้ยจักรจี้ไหมคะ
อันดับ 4 เฮียฮอสนใจดี้นิติพงษ์ร่วมค่าย มีข่าวออกมาพักใหญ่แล้วค่ะว่าบุคคลอาวุโสของแกรมมี่อย่างดี้นิติพงษ์เขากำลังจะตบเท้าลาออกจากแกรมมี่เพราะไม่พอใจบอสใหญ่อย่างอากูไพบูลย์ที่ประกาศลดเงินเดือนแถมปลดพนักงานนับพัน งานนี้บิ๊กบอสค่ายคู่แข่งอย่างเฮียฮอสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์เขาก็เลยประกาศอ้าแขนต้อนรับหากนักแต่งเพลงอัจฉริยะอย่างดี้จะมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน งานนี้ก็ต้องลองลุ้นกันดูนะคะว่าดี้นิติพงษ์เขาจะตัดสินอนาคตตัวเองยังไงแต่ที่แน่ๆกับบ้านเกิดอย่างแกรมมี่ก็ถือว่าร้าวแล้วระดับหนึ่ง
สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน สบายสบาย
อันดับ 3 กบบรุกเฮ อัลตราซาวด์ได้ลูกสาว กระโดดตัวลอยกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับว่าที่คุณพ่อบรุกดนุพรปุณกันที่ภรรยาสาวกบสุวนันท์คงยิ่งเขาอัลตราซาวด์แล้วค่ะ ได้ลูกสาวสมใจว่าที่คุณพ่อเขาเลยทีเดียว โดยงานนี้ผลอัลตราซาวด์ก็บอกเลยว่าลูกสาวสมบูรณ์แข็งแรงมาก และทั้งคู่ plan ไว้ว่าจะไปคลอดที่อเมริกาจ้า
ไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร
อันดับ 2 พลอยฉุนด่าเก่งเมทัศน์บุคคลอันตราย ไม่พอใจเอามากๆ เมื่อถูกบุคคลสุดเฉาเก่งเมทัศน์สวนศรีเขาเปิดปากว่านางเอกคาวีนพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์เคยมีตนเป็นแฟนคนแรกในชีวิต งานนี้พลอยเขาได้ยินถึงกับฉุนปรี๊ดด่ากราดแบบสัตว์เสียเทเสียเลยซะงั้น โดยพลอยประกาศไล่เก่งเมทัศน์ออกจากวงการบันเทิง เพราะไม่เคยทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่สังคม และยังด่าว่าเป็นตัวเงินตัวทองอีกด้วยแหมเขาแรงได้ใจขนาดนี้ ต่อไปใครจะไปกล้ายุ่งด้วยล่ะคะเนี่ย
คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
อันดับ 1 เวียยอมเปิดปากรักแพนเค้กสะบั้นแล้ว ถือเป็นข่าวใหญ่ของสัปดาห์เอามากๆค่ะสำหรับคู่รักคู่หวานเวียศุกลวัฒน์คณาเรศและแพนเค้กเขมนิจจามิกรที่วันนี้ฝ่ายชายเวียยอมเปิดปากแล้วคือว่าได้เลิกรากับนางเอกสาวแพนเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยยืนยันว่าพระเอกมาดเซอร์เป้อารักษ์ไม่ได้เป็นมือที่3แต่อย่างใด และตอนนี้ก็ยังห่วงใยกันในฐานะพี่ชายน้องสาวอ้าวไปฟังหนุ่มเวียเขาพูดกันแบบชัดๆกันเลยค่ะ
จนหลายๆคนแบบว่าบอกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์เวียกับแพนคลุมเครือสรุปว่าเลิกหรือไม่เลิกหรือยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าเลิกไหมก็จริงๆเราก็ยังดูแลกันอยู่นะครับแต่ว่าในสถานะซึ่งเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะฮะเราก็ยังห่วงใยกันเหมือนเดิมยังโทรคุยกันยังส่ง message หากัน
เวียยอมรับว่าระดับความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงจากแต่ก่อน
แต่ว่ามันก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือยังรู้สึกดีๆต่อกันเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ศึกษาดูใจกันเหมือนอย่างเดิม
ครับครับ
พอจะบอกเหตุผลได้ไหมครับที่ทำให้สถานะลดลง
ไม่ดีกว่าครับ
เป็นเพราะว่ามีมือที่สามอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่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 เลยครับไม่เลยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยครับ
อืม
ออกมายอมรับว่าเปลี่ยนแปลงลดระดับลงตอนนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ตอบยากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังคงดีเหมือนเดิมอ่ะพูดตรงๆว่ามันยังดีเหมือนเดิมครับ
ค่ะเวียยังคงเป็นลูกชายที่รักของคุณแม่นงเหมือนเดิมไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เวียครับ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะพอแบบมันเกิดกระแสข่าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุยกันครับครับ
เวียครับเลย
แล้วส่วนตัวความรู้สึกเวียเองรู้สึกยังไงบ้างที่จะต้องเปลี่ยนสถานะ
อืม
ลงลดระดับลง
ก็ดีนะครับก็ดีเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่โหดร้ายนะฮะมันคือสิ่งดีๆ ที่เข้ามาเหมือนกันแล้วก็เราก็ ยังดูแลกันเหมือนเดิมจริงๆนะครับยัง ห่วงใยกันเหมือนเดิมครับ
แล้วตัวฝั่งของน้องแพนเป็นไงบ้างคะมีแบบเศร้าหรือมีอะไรบ้างไหมกับการเปลี่ยนแปลงสถานะในครั้งนี้
น้องเขาช่วงนี้ค่อนข้างทำงานหนักนะครับเขาก็คงทำงานอย่างเดียวแต่ว่า ถ้าถามถึงความรู้สึก เขาก็คงจะเข้าใจอะครับเพราะว่าเราก็ได้คุยกันอยู่ครับ
แสดงว่าได้คุยกันแล้วใช่ไหมคะว่าจะลดระดับความสัมพันธ์ลง
เราก็คุยกันตลอดนะฮะคุยกันตลอดอยู่แล้วครับ
ลึกๆเสียใจไหมคะเวีย
ผมอะฮะ ไม่เคยเสียใจเลยครับ
เพราะว่ายอมรับสภาพที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า
มันไม่ได้โหดร้ายครับพี่คือทุกอย่างมันก็ยังดำเนินไปดีอยู่นะครับ
อืมเวียครับแล้วอย่างเรื่อง
ใช่ ไม่มีครับตอบไปแล้ว
เวียครับแล้วอย่างเรื่องบ้านที่เคยซื้อติดกับน้องคือตอนนี้ยังอยู่เหมือนเดิมไหมครับมีข่าวว่าย้ายออกไปแล้วหรือยังไง
ก็คงตามที่ให้ข่าวครับ
ตอนงาน
เจ็ดสีคอนเสิร์ต
หลายๆงานเจ็ดสี
อ๋อ
ล่าสุดเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับ
เปล่าครับคือจริงๆแล้วผมมีงานต่อที่พิษณุโลกแล้วมันต้องขึ้นเครื่องแล้วเราขับรถมาเองด้วยแล้วรถติดอะไรเงี้ยก็เลย ต้องขอโทษคือเราต้องพยายามไปให้ทันเดี๋ยวถ้าไม่ทันก็เสียการเสียงานไปแย่อีกครับ
กับประเด็นเรื่องน้องสาวคนสนิทนี่ทำให้เราอึดอัดไหมคะในการที่จะแบบพบเจอสื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะครับไม่นะครับเป็นก็ปกติครับ
ค่ะ
แล้วกับคำตอบของแม่น้องแพนที่ว่ายังไม่ได้เริ่มแล้วจะจบได้ยังไงตรงนี้แล้วก็เป็นข่าวค่ะตรงนี้เวียรู้สึกไงบ้าง
ตรงนี้ครับ ไม่ตอบดีกว่าครับผมก็รู้สึก ปกตินะฮะก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
น้องเต้ไม่ใช่มือที่สามอย่างที่มีข่าวออกมา
โอ้ยอย่าเลยค่ะพี่เป้เขาอยู่ในจุดของเขาที่ดีอยู่แล้วอย่าเอาพี่เป้มาอันนั้นกันดีกว่าแพนถือว่าโชคดีมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เป้
ไม่มีกิ๊กกักกันนักนอกจอแน่นอน
อาจารย์
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา
เคยเสียใจเลยครับมันไม่ได้โหดร้ายครับพี่คือทุกอย่างมันก็ยังดำเนินไปดีอยู่นะครับ
กับเราให้เสียใจ ให้ลอยไปไกลให้ไปไกลๆไม่มีอะไรต้องเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง
คือจะบอกว่าเลิกไหมก็จริงๆเราก็ยังดูแลกันอยู่นะครับแต่ว่าในสถานะซึ่งเปลี่ยนไปแค่นั้นเองพี่ชายคนโตดูแลน้องก็ยังห่วงใยกันเหมือนเดิมครับ
พอจะบอกเหตุผลได้ไหมครับที่ทำให้สถานะลดลง
ย้ำว่าโสดสนิทใช่ไหมคะตอนนี้
ครับ
ฮิตทุกข่าวฮอตทุกประเด็นเลยนะครับสำหรับ 10 ข่าวในสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ส่งข้อความมาทาง 4678999 บอกว่ารายการน่ารักก็ชมกันไปตลอดตลอดเนาะช่วงนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายไปด้วย SMS นะครับอย่าลืมนะส่งกันเข้ามาอีกนะครับที่ 4678999 ช่วงหน้ามาฮิตกันต่อกับมิวสิกเพลงนะครับอีกสักครู่เดียว
Yes, I can see it. 'Cause every girl here wanna be a.